สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังพี่น้อง สิพามาเยอะเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องป้องปาย อุ้ย ตายตายตาย แถวบ้านข่อยพี่น้อง ปาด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  เห็นกะเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ข่อยย่างอยู่ทุกมื้อทุกมื้อก็บ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง ปาดจนเฒ่าหมด ย่างอยู่ทุกมื้อจ้ะพี่น้องป้องปาย ย่างทุกมื้ออยู่ก็บ่เห็นเนาะ แต่แม่นเราคัก เห็นกะตอนเฒ่า พี่น้องป้องปายเอ้ย เห็ดก็ได้ ตายตายตาย เห็นกะเฒ่าไปแห้งแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างอยู่ทุกมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ย่างอยู่ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้ออยู่ก็บ่เห็นพี่น้อง เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เฒ่าเงียบแก่ แต่พาพี่น้องป้องปายมาย่างมาเห็ดอีกเด้อจ้ะพี่น้อง สิมีบ่ ว่าสิมาย่างเบิ่งพี่น้อง อุ้ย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  ตายตายตาย พี่น้อง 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 พี่น้องเกิด พี่น้องป้องปาย ปาดปาดปาด ปาด แถวบ้านข่อยมันเกิดแล้วข่อยก็ไปเลาะอยู่แถวอื่นเซยอยู่พี่น้อง แถวบ้านข่อยเกิดแล้วพี่น้องป้องปาย ปาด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  ปกไว้ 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 แถวบ้านข่อยพี่น้อง เหลืออยู่สามดอกฟินๆ พี่น้องเอ้ย หาเลาะวันสิบ่มีพี่น้อง กำลังเกิด พวมเกิดพี่น้อง อุ้ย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  เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ปาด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  เมื่อวานนี่มาเลาะเบิ่งอยู่แถวนี้เด้พี่น้อง พุ้นน่ะ จนเฒ่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ เมื่อวานมาเลาะเบิ่งจนเฒ่า มันสงสัยมันสิบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย จนเฒ่าพี่น้องเอ้ย ปาด มันจนเฒ่าเบิดล่ะ เห็ดก็ได้ พี่น้องป้องปายเอ้ย เห็นบัดตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย ความอยู่ไกลบ้านพี่น้องเอ้ย ไกลบ้านพี่น้องเอ้ย มันป่ามันหกเลยพี่น้องเอ้ย ป่าแถวนี้ มาย่างเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เทื่อมันมี พี่น้อง เห็ดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ด เนี่ย เห็ดอันนี้ นี่เห็ดอันนี้ เห็ดอันมะนาวพี่น้องป้องปาย เห็ดหมากนาวพี่น้อง เห็ดบักนาวแถวบ้านข่อยก็หลายหลายเด้อพี่น้องป้องปาย เห็ดบักนาวมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บอยู่พี่น้อง แถวนี้เกิดหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันมาได้เกิดพี่น้อง คันฝนมานี่ดีพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ดพี่น้องป้องปาย เห็ดไข่หวาน แถวนี้มันจะมีอีกไหมพี่น้องป้องปาย สิพอได้ลุ้นบ่พี่น้องเอ้ย สิมีบ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย หาเบิ่งนำหมู่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อมันเจอสักดอก สองดอก สองดอก ดีใจหลายเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดไตเบื่ออีก ไม่แน่ใจ อย่าเก็บพี่น้องเขาบอก คันมันใหญ่ซะก่อนให้สิเก็บมัน เห็ดไตเบื่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหม่องข้อยเก็บเห็ดพี่น้อง แต่ปีกายนี่ ทุกปีหลายๆ พี่น้อง แถวนี้ปีนี้สิมีบ่น้อ คือหกแท้ คือหกคือเหี่ยแท้นำหมู่นี้ สิมีเห็ดให้ข้อยบ่น้อพี่น้อง ไป มันเกิดหรือยังแถวนี้พี่น้องเอ้ย คิดว่ามันก็สิเกิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย แถวนี้ หม่องข้อยเก็บประจำพี่น้องเอ้ย สิมีเห็ดให้ข้อยบ่นี่ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ทุ่ม 1 แล้วเด้พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่มาดอกพี่น้องเอ้ย ไปเก็บบลูเบอร์รี่ เมื่อยพี่น้อง ก็เลยคิดว่าเผื่อมันออกว่าซั่นดอก ก็เลยมา ย่างเลาะเบิ่ง คือมีคนมาเก็บแล้วบ่แถวนี้ก็ได้ อุ้ย พี่น้องป้องปาย พี่น้อง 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 เห็นแล้วจ้า พี่น้อง อุ้ย ดอกตุมุติมิเลยพี่น้อง ปาด ตุมุติมิเลยจ้ะพี่น้อง ตุมุติมิ ตุมุติมิเลยพี่น้องป้องปาย กำลังออก กำลังออกเห็ดข่อยพุ้นนะ ปาด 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 พี่น้องป้องปาย กำลังงามเลยพี่น้อง ปาด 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 พอได้เก็บอยู่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ตัวนี้ เพิ่งสิออกเห็ดข่อยพี่น้อง แต่ว่าต้องเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ไอ้พวกเกิดเห็ดก็ได้ พอตุมุติมินี่จ้ะพี่น้อง ปกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปกไว้ก่อน เอาไว้ปีหน้ายังสิได้กินอีกพี่น้อง ปกไว้ ปกไว้ ต้องหาดีๆ เด้อพี่น้อง มันพวมเกิดเห็ด มันตาบ่ดีแน่ก็บ่เห็นได้เห็ดก็ได้ ฝังอยู่ในดิน คันเฮาอันนั้นแน่แล้วก็เฒ่าพอดีพี่น้องเอ้ย คันบ่เห็นน่ะก็เฒ่าแล้วเด้ เห็นดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง หม่องนี้นะ หาเบิ่งก่อนมีอีกบ่ เห็ดเกิดแล้วพี่น้อง เห็ดเกิดแล้ว เห็ด 2020 มาแล้วพี่น้อง ข้าตะถาอยู่แถวบ้านข่อย ข่อยต้องไปแถวอันหม่องมันเกิด ข่อยไปเก็บได้เป็นคุพุ้นพี่น้อง มื้ออื่นสิชวนพ่อใหญ่โทมัสไปแถวๆ หม่องข่อยเคยเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดออกแล้ว เห็ดออกแล้ว ห่วย มันคือเห็นดอกเดียวพี่น้องป้องปาย คือมาเห็นดอกเดียวพี่น้องเอ้ย คือมาเห็นดอกเดียวขอเลาะพี่น้องเอ้ย ปาด คือมาเห็นดอกเดียวแล้วพี่น้อง อิหยังมันคือมีดอกเดียวให้ข่อยเคราะห์อยู่พี่น้อง พวมสิเกิดพี่น้องเอ้ย เห็นดอกเดียวก็ภูมิใจเลยล่ะจ้ะพี่น้องป้องปาย ต้องหาดีๆ พี่น้อง ตาข่อยก็แฮงบ่ดีอยู่ ค่ำแล้วเด้พี่น้อง คันมามื้ออื่นก็สิพอดีแล้วว่า ตุมุตุมุ แต่ว่าอันเห็นอยู่ข้างบ้านน่ะเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้บ้านซื่อๆ ก็บ่ย่างมาเบิ่งข่อยก็ได้ เฒ่าหมดแล้ว มาคือสร้างเกิดก่อนแท้ ห่วย คือมีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย คือบ่มีอีกแล้วบาดนี้ ปาด ปาด คือมีอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้องป้องปาย เห็ดก็ได้ คือเห็นอยู่ดอกเดียวคือมื้อ โอ้ เนาะ เป็นไปได้บ่ คือมีดอกเดียวเห็ดก็ได้ แถวอื่นเขาคือเก็บเป็นกะต่าแท้พี่น้อง แถวบ้านข่อยยังบ่ได้เกิดเลยพี่น้อง เขาก็เกิด อุ้ย โอ้ย ตาย ตาย พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวทาบกินพี่น้องเอ้ย นี่เชื้อเห็ดกำลังเกิด ตัวทาบพี่น้อง ปาด มันกินแต่ดอกมันพี่น้องเอ้ย ปาด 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 พุ้นน่ะ กินแต่ดอกมันเอาไว้เขากินซะพี่น้องเอ้ย ตัวอันหอยพี่น้อง หอยกิน หอยทาบกินพี่น้อง ดอกมันพี่น้อง ทาบกิน เอาไว้ให้ทาบกิน ให้หอยกินพี่น้องเอ้ย ดอกที่สองก็หอยกินไปแล้ว หอยหลายหลายพี่น้องแถวนี้ หอยหลายหลายพี่น้อง หอย อุ้ยพี่น้อง นี่นี่นี่กำลังพวมเกิดพี่น้อง ดอกเอาเจาะอยู่นี่ เอาฝังดินไว้ก่อนพี่น้อง พวมสิเกิดดอกอึตึดอกน้อยๆ พี่น้อง ฝังดินไว้ก่อน ปาด พวมสิเกิดเห็ดพี่น้อง ยังดอกน้อยอยู่ เอาไว้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน คือสิบ่มีไผมาเก็บดอกพี่น้อง คือสิมีแต่ข่อยนี่นะเก็บก็ได้ พุ้นน่ะ คือจั่งมีฮอยคนมาเก็บอยู่ เห็นอยู่ดอกเดียว โอ้ แต่ละนายพี่น้อง ปาด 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 มีคนมาเก็บเห็ดอีกวะนี่ มาเคลียร์เห็ดข่อยถิ่มพี่น้อง พุ้นน่ะ มาหมายไว้พร้อมพี่น้อง เฮ้ย ผู้ใดมาคือสั่งโพดโพบักโมบักแตงแท้ มาเอาไม้จิ้มไว้พอดี มาเคลียร์เห็ดถิ่มพี่น้อง ผู้ใดมาคือสั่งโพดโพบักโมบักแตงแท้ มาเคลียร์เห็ดข่อยถิ่มพุ้นน่ะ พี่น้อง เห็ดพวมเกิดพี่น้อง แต่ว่าก็มีคนมาเคลียร์ โอ้ แต่มันเป็นตาสั่งมือบอนนี่ดีพุ้น มาเคลียร์ให้มันเฒ่าพี่น้อง โอ้ย เอาไม้มาสักไว้อย่างดีพุ้นเด้อเพิ่น มีคนมาเก็บเด้อพี่น้อง ผู้ใดวะ หรือว่ามีแต่ข่อยมาเก็บ หรือว่ามีอีหยังมาเก็บมากินแม่ง ปาด ตาย ตาย พี่น้อง เห็ด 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 พี่น้อง เห็ด อันนี้ก็ทาบกินแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย มีแต่ขามัน นี่ก็งามๆ เลยจ้ะพี่น้องป้องปาย โอ้ย เกิดแล้ว เกิดแล้วพี่น้อง เห็ดก็ได้ ปาด สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิบ่เกิด มันก็เกิด อุ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด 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 มันเกิดสองดอกอยู่นำกันตรง ปาด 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 กำลังเกิดงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ปาด เกิดแล้ว เกิดแล้ว เกือบแม่นบ่มาตัวนี้พี่น้อง เอาไปปาดอยู่บ้านก็ได้เว้ย อันนี้ก็ขาเฒ่าแล้วพี่น้อง แต่เสียดาย แต่แม่นเนาะ มาโตอีหยังก็เอาไปกินซะแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ มีคนมาเก็บ คือว่าโตอีหยังมันเน่าเต็มเลยเนาะหมู่นี้ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็ดพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็ด ปาด พวมเกิดเห็ดข่อยตะโมะอยู่
กลับถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องป้องปาย เห็ดก็ได้แค่นี้ละจ้า พี่น้องป้องปาย เห็ดผึ้งหวานจ้า